สวัสดีครับ ผมโปรเอิ๊กนะครับ ก็จะมาให้ดูว่าการใช้งานรีวิว cc3000 นะครับ <coughs> ว่า work แค่ไหน ก็ผมเขียนโปรแกรมบน Android นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะ test ไฟตรงนี้นะครับว่าทำงานได้ปกติไหมอันนี้คลิกนะครับ 1 2 3 ติดนะครับ เอา 2 ออก 1 นี่นะครับ ใช้งานได้ครับ นี่ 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 <coughs> work นะครับ แล้วก็สามารถ fix IP ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Wi-Fi ที่ถือว่ามีราคาถูกนะครับ ก็ผมสั่งจากจีนมาประมาณ 700 กว่าบาทรวมทุกอย่างหมดแล้วนะฮะ <coughs> ก็สนใจก็หาสั่งกันลองมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดไปลงให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ